คลิปเสียงเมืองกาญจน์มีความคืบหน้าหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
โดยอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลออกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ร้องกกตเกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียง และวันที่
ค่ะ
ห้า กุมภาพันธ์จะเปิดตัวพยานปากเอก ช่วงนี้ชมคลิปครับ
ที่กาญจนบุรีค่ะ ล่าสุดเห็นว่าก็มีภาพปรากฏออกมาเรื่องของการซื้อเสียงที่ค่อนข้างจะหนักเลยในพื้นที่กาญจนบุรีประกอบกับเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาด้วยอะค่ะ
ก็เอาเอาไปสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องคลิปเสียงนะครับ พวกเราก็คงทราบดี คงได้ฟังกันแล้วนะฮะว่าข้อความเป็นยังไง ก็โดยรวมเนี่ยคุณคุณศักดาเนี่ยเขาก็ไปลงประจำวัน ว่าไม่ใช่คลิปเสียงเขา ไม่ใช่เสียงเขาแต่ท้ายสุดก็บอกว่าจะเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้ก็เราก็มาฟังดูแล้ว ก็โดยสรุปว่าการจะพิสูจน์ว่าเป็นเสียงของคุณศักดาจริงหรือไม่เนี่ย ความเห็นผมก็คิดว่าไม่ยากเลย นะไม่ยากเลยเพราะว่าเราก็รู้จักคุณศักดากันมาช้านานเข้าใจว่าผู้สื่อข่าวว่าคงได้ยิน <laughs> ท่านให้สัมภาษณ์พูดจามันก็ชัดเจน ถ้าไปถามใครสักร้อยคนเนี่ยถามว่าไม่ใช่เสียงคุณศักดามีไหมเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ไม่มีคนตอบแบบนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อเพื่อเป็นข้อข้อยุติเนี่ย เราฟังดูแล้วเนี่ยก็มีความเห็นโดยรวมว่ามันค่อนข้างจะหมิ่นเม หมิ่นเมต่อต่อกฎหมายเลือกตั้ง บางคำพูดเนี่ยผู้สื่อข่าวฟังดูดีๆเนี่ยดูจะเป็นคำพูดที่ ดูจะไม่ไม่ไม่ควร ไม่ไม่เหมาะสม ตีความกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเช่น ไม่ ไม่เอาพรรคแดงอะไรอย่างเงี้ยใครไม่เอาก็ฟังดูชัดเจน เราเนี้ยก็หมิ่นเหม่ต่อกฎหมายเลือกตั้ง ทีนี้ คุณพนมโพแก้ว กับคุณอะไร กับสจ ที่มีอยู่ในคลิปเนี่ย เขาก็ไปคุยกันแล้วคุณพนมเนี่ยเขาเสียหายมาก เพราะเขาพูดว่าถ้าถ้าเลือกคุณพนมก็เป็นฝ่ายค้านไม่ได้เป็นอะไรแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็เข้าใจว่าเขา ยินดีและพร้อมจะมาแถลง ที่พรรคเพื่อไทย ในวันพฤหัสนี้พฤหัสนี้พรุ่งนี้วันพุธก็วันพฤหัสตอนเช้า ก็ผู้สื่อข่าวไปฟังดูเขาจะมายืนยันข้อเท็จจริง ว่าเป็นยังไง
ว่า
นะครับว่า มีการได้มายังไงมีการสัมภาษณ์ยังไงข้อความนั้นเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยเข้าใจว่าฟังเสียงสจเขาดู ว่าเขาเป็นยังไงเขาเชื่อยังไงเขาเขาพูดกันยังไงอันนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าว พี่น้องประชาชนจะจะทราบชัดเจนนะแต่ในชั้นเนี้ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าคำพูดดู ดูแล้วมีปัญหาพอสมควรนะครับ
สจในคลิปใช่ไหม
ครับครับสจในคลิป เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่มันมีคลิปวันนี้มีมีเรื่องของการซื้อเสียง แล้วก็มีเรื่องของการข่มขู่ ข่มขู่เดี๋ยวข่มขู่ราษฎร ที่อะไรที่จะจะ ว่าถ้าเบอร์นี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะไปจับจะเอาออกจากพื้นที่อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของการใส่ร้ายเป็นเรื่องของการข่มขู่ต่างๆเข้าใจว่าคุณพนมโพแก้วเนี่ยก็จะพาชาวบ้าน ที่เขาเดือดร้อนแล้วพาพยานหลักฐานที่ที่ได้มา มาแจ้งมามาร้องต่อกกต.นะเข้าใจว่าพรุ่งนี้อาจจะมีการไปร้องต่อกกต.จังหวัดกาญจนบุรี แต่แต่เรื่องสำคัญก็คือว่าเรื่องแรก หลังจากแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยแล้วเขาจะ ประมวลสรุปเรื่องและนำไปร้องที่กกต.กลาง ที่ต่อกกต.กลางที่กรุงเทพนะนะว่าเป็นการกระทำความผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายนั้นกฎหมายนี้นะครับ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับที่อยากเรียนผู้สื่อข่าว
ศักดาจะไปแจ้งความแล้ว แล้วก็บอกว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปคล้าย แต่ว่ามันก็เป็นผู้สมัครในพื้นที่ด้วยกันที่แข่งคู่แข่งกัน ตรงนี้คิดว่ามันจะมีผลไหมคะ เพราะคำพูดอย่างที่อาจารย์บอกว่า อ่า ถึงเลือกเพื่อไทยไปก็ไปเป็นฝ่ายค้านแบบนี้ค่ะ
ก็แน่นอนก็ก็ถามว่า ไอ้การพิสูจน์ว่าเป็นเสียงเขาจริงหรือไม่เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งละเรื่องประเด็นหนึ่งก็พิสูจน์กันซึ่งผมว่าพิสูจน์ไม่ยากเลยนะแต่ข้อความที่พูดเนี่ยมันเข้าข่าย ผิดกฎหมายเลือกตั้งไหม นะใครเสียหายบ้างอันนี้ชัดเจน นะเอ่อเอ่อ กฎหมายเลือกตั้งก็มีว่า ทำให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยม ของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด ทำให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครอย่าไปเลือกพรรคนี้พรรคนี้ไปรัฐบาลไม่ได้พรรคนี้คนนี้ไม่ชอบพรรคนี้อะไรเงี้ยมันชัดเจน นะครับ
ในฐานะผู้เสียหายอย่างอย่างพรรคเพื่อไทยเองค่ะที่ได้รับความเสียหายจากคลิปดังกล่าวค่ะจะดำเนินการอย่างไรไหมคะ
เราเราก็ทำการในนามพรรคด้วยและคุณพนมด้วยหมายความว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการมอบอำนาจให้ไปดำเนินการ นะ เราก็ทำได้ก็คือร้องร้องต่อกกต.ให้สอบสวน ครับ
สรุปพรรคเพื่อไทยโดดมาเล่นเอง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าในคลิปพิสูจน์ตัวตนไม่ยาก แม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะปฏิเสธ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือพรุ่งนี้ให้จับตาดีๆ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์พรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะนำคุณพนม เป็นผู้สมัครเขต ห้ากาญจนบุรี
ค่ะ
แล้วก็พร้อมชาวบ้านรวมถึงสจที่อยู่ในคลิปด้วย
อืม
มาเปิดตัวแถลงข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ อ่ะ รายละเอียดว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะที่เราฟังคลิปกันไปเนี่ยทางคุณชูศักดิ์รองหัวหน้าพรรคและฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ ระบุถึงการเตรียมแถลงดำเนินคดีและร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะ กรณีปรากฏคลิปเสียงและก็ภาพการซื้อเสียงเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยทางคุณชูศักดิ์เนี่ยระบุว่าเนื้อหาในคลิปเข้าข่ายทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคะแนนนิยมและทำลายคู่แข่งนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน พร้อมทั้งเตรียมนำพยานหลักฐานเข้าชี้แจงต่อสังคมในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ รวมถึงคุณชูศักดิ์เนี่ยยังบอกอีกว่า แม้ว่าทางคุณศักดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขต ห้า พรรคภูมิใจไทย จะมีการปฏิเสธและเข้าแจ้งความว่าไม่ใช่เสียงของตนเองนั้น แต่จากการฟังคลิปเชื่อว่าการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็ทำได้ไม่ยากค่ะ เนื่องจากเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเนื้อหาในคลิปนะคะมีการกล่าวถึงการไม่เลือกพรรคแดง และอาจว่าและอ้างว่าหากเลือกนายพนมโพแก้ว ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยก็จะต้องเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรคอย่างรุนแรงนะคะ ขณะที่มีรายงานว่าทางคุณพนมกับชาวบ้านนะคะ ก็จะที่ได้รับความเดือดร้อนนี้เนี่ยจะมีการนำพยานหลักฐานเข้าแจ้งเรื่องต่อกกต.จังหวัด และก็ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ในช่วงเช้า ทางคุณพนมเองนะคะ ก็จะเดินทางมาที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อที่จะทำการแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้งนะคะ รวมถึงทางพรรคเองก็จะมีการรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เพื่อยื่นคำร้องต่อกกต.ด้วย ให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีการซื้อเสียงแล้วก็การข่มขู่ราษฎรในพื้นที่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
สรุปสจคนที่อยู่ในคลิปเขายังอยู่ดีใช่ไหม
ก็ณตอนนี้น่าจะยังอยู่ดีแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เขามาพร้อมกัน
อ่ะถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มานี่อีกประเด็นหนึ่งเลยนะ
อ่ะ มีสองอย่าง ถ้าเขาไม่มา
คือ
หนึ่ง ก็คือถูกอาจจะกลัวถูกข่มขู่
ครับ
สอง ไม่ใช่เขา
ฮะ
ฮะ <chuckles> ก็คือเขาไม่มาไง ก็ไม่ใช่เขา เขาก็ไม่ต้องมาไง อ่า
อ๋อแต่แต่พี่ก็ไปแอบส่อง Facebook เขามาแล้วพี่รู้ตัวแล้วนะ
จริงไหม
เขาก็ยังเหมือนว่ายังฮึกเหิมอยู่ยังยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
เขายังไงนะ ตัวสจใช่ไหม
อ่ะที่ที่เป็นเงาอยู่ตรงหน้าปก
อ่า
ข่าววันนี้
หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไร เขาแค่เป็นผู้รับฟัง
อ่ะเดี๋ยวก็
อ่ะ รอดูพรุ่งนี้
รอกัน ต่อไปนะครับ